You blink. You blink. สวัสดีครับคลิปนี้เรามาแปลสื่อต่างประเทศพูดถึงน้องลิซ่าแบล็กพิงคนะฮะรวมถึงตอนท้ายคลิปก็มีภาพชุดของสมาชิก b l a c k พิงคคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำแฟนคลับหลายคนหัวใจจะวายทีเดียวละเรื่องเราจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เริ่มต้นที่น้องลิซ่าก่อนเลยล่าสุดเนี่ยมีสื่อต่างประเทศมาขึ้นหัวข้อไว้ว่า ลิซ่าแบล็คพิงค์เปิดเผยว่าไม่คิดว่าเพลงลิซ่าและมันนี่ของตัวเองจะดังขนาดนี้เนื้อข่าวก็เขียนว่าตอนนี้น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ก็มีความสุขและประสบความสําเร็จกับวงแบล็คพิงค์เลยได้ว่าตอนนี้เธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่ประสบความสําเร็จสูงที่สุดและเพลงของเธอก็ด่งดังทั่วโลกจริงๆวงแบล็คพิงค์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในวงที่ด่งดังที่สุดในโลกหลังจากเปิดตัวมาแค่6ปีเท่านั้นก็มีเพลงดังมากมายอย่าง How You Like That พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลทำลายสถิติมากมายและก็มีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกแต่่่่่ใชควง Black เททานนั้นี ความสําเร็จพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ออกอัลบั้มโซโล่ของตัวเองอีกด้วยและคนที่อายุน้อยที่สุดของวง b l ล c k พิงกอย่างน้องลิซ่าก็เพิ่งมาเปิดเผยความรู้สึกของโซโล่โปรเจกต์ของเธอว่าเธอนั้นไม่ได้คาดหวังมากนักลิซ่านั้นพูดเกี่ยวกับความสําเร็จของเธอว่าเธอนั้นไม่ได้คาดหวังว่าเพลงลิซ่าและมันนี่ของเธอจะโด่งดังไปทั่วโลกขนาดนี้หลังจากปล่อยออกมาในปี2021และกลายเป็นหนึ่งในเพลงที่มีกระแสเยอะที่สุดในโลกในปีที่ผ่านมามีแฟนคลับและชาวเน็ตจานวนมากนําเทรน์นี้ไปเต้นต่างๆนานารวมถึงในติ๊กต คพิงคนนี้เปิดเผยว่าฉันแค่คิดว่าฉันจะทําให้ดีที่สุดและก็ขอบคุณแฟนคลับทั่วโลกจริงๆที่ตอบรับอย่างล้นหลามซึ่งการตอบครั้งนี้ของลิซ่าเรียกได้ว่าทอมตัวสุดๆนอกจากนี้เพลงมันนี่ก็ยังเป็นหนึ่งในเพลงที่มีการเปิดในคลับต่างๆมากที่สุดอีกด้วยถือเป็นข้อพิสูจน์อย่างดีที่แฟนคลับต่างชาติต้อนรับลิซ่ามากขนาดไหนนอกจากนี้ลิซ่าก็ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า พลังงานต่างๆที่เวลาเธอขึ้นแสดงเวทีโชว์ต่างๆนั้นก็ได้รับจากแฟนคลับทั้งสิ้นนั่นเองต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับที่น้องลิซ่าให้สัมภาษณ์ประมาณนี้เธอนั้นไม่เคยโอ้อวดว่าเธอดังหรือว่ามีอันดับสูงๆแต่อย่างใดเลยนะครับจะมีแต่คําพูดสไตล์นี้ทั้งสิ้นนะสไตล์ทอมต้นสไตล์ว่าเธอนั้นไม่คิดว่าตัวเองจะดังคิดว่าเธอยังเป็นแค่ศิลปินตัวเล็กๆคนหนึ่งอยู่นอกจากผลงานเพลงแล้วก็มีผลงานนอกสนามนี่แหละครับนอกเวทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความติดดินต่างๆและความยิ้้มมแแยสสดใสกับฟ ครับที่ทําให้เธอมีฐานแฟนคลับมากขนาดนี้ทั่วโลกบนไอจกว่า76ล้านคนนั่นเองครับย่างเข้า77ล้านแล้วแหละก็เป็นเรื่องราวความถ่อมตนของน้องลิซ่านะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับทั้งหลายตามไม่ผิดคนจริงๆครับสำรับศิลปินคนนี้ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะฮะเพื่อล่มวงอย่างสมาชิก Black พิงอีกคนหนึ่งอย่างโรเซ่แบล็กพิงได้มีการถ่ายภาพเซตนี้ขึ้นปกนิตยสารฮาเปอร์บาซาครับซึ่งแฟนคลับหลายคนบอกว่าชุดนี้แพงมากเลยนะสารวราคาแล้วกระเป๋าก็ใบใหญ่โตจริงๆแต่ยังโชคดีนะที่มีกระเป๋าใบนี้ช่วยชีวิตไว้เพราะว่าชุดที่โรเซ่ใส่อยู่เป็นชุดนี้นั่นเองครับแฟนคลับบอกว่าไม่ต้องเอากระเป๋าออกหรอกแค่ขายกระเป๋าใบเล,เล็กกว่านี้ก็ตุยแล้วก็ยังดีนะครับที่มีกระเป๋าบังอยู่ แต่เชื่อว่ายังไง YG ก็เซฟสาวๆแน่นอนครับก็ทำเอาแฟนคลับหัวใจจะวายใจหายใจคว่ำไปเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคย